สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลเซกุนดาลีกหรือลีกรองระดับสองของสเปนกันนะครับ ระหว่างทีมเตเนริเฟ่ ทีมอันดับ สิบห้า ของตาราง พบกับฮูเอสกาทีมอันดับ เจ็ด ของตาราง เกมล่าสุดของเตเนริเฟ่พวกเขาเพิ่งบุกไปเอาชนะเซเดเลอันตัส ทีมในลีกระดับ ห้า ของสเปนมาได้ สองประตูต่อศูนย์ ซึ่งเป็นเกมที่ไม่สามารถวัดศักยภาพของทีมได้มากนัก เนื่องจากพวกเขาเป็นทีมกึ่งสมัครเล่นและระดับลีกยังอยู่ต่างกันมาก แต่นับเป็นเรื่องที่โชคดีครับที่สามารถคว้าชัยชนะมาได้สองนัดติด ทั้งที่ก่อนหน้านี้เตเนริเฟ่ฟอร์มอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่ ซึ่งในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทีมของพวกเขาแพ้มาสามเกมติดกันแล้ว ในการเจอกันล่าสุดของเตเนริเฟ่เสมอฮูเอสกาในบ้านศูนย์ต่อศูนย์นะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนบ้างครับ เกมล่าสุดของฮูเอสกา เพิ่งบุกไปเสมอยูเวนตุสตอเรนโมรินอส ทีมในลีกระดับ ห้า เช่นกัน มา สองประตูต่อสองนะครับ และแพ้จุดโทษไป สองประตูต่อสี่ ทำให้พวกเขาตกรอบและพลาดโอกาสเข้ารอบต่อไปของรายการฟุตบอลถ้วยโคปาเดลเรย์ทันที อย่างไรก็ตาม ผลงานของฮูเอสกาในลีกนั้น ถือว่าทำผลงานได้ดีเลย ด้วยการเอาชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ใน หก เกมลีกหลังสุดนั้น พวกเขาเก็บได้ถึง สิบเอ็ด คะแนน ยึดตำแหน่งกลางตารางไว้อย่างเหนียวแน่น และล่าสุดพวกเขายังรั้งอันดับ เจ็ด ไว้ได้ในขณะนี้ด้วย จากการวิเคราะห์ข้อมูลเตเนริเฟ่ไม่ได้แสดงถึงความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านเลย เนื่องจากไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกเขาก็เล่นในบ้านและทำผลงานได้อย่างไม่ค่อยดีเลย ส่วนเวสกาเพิ่งตกรอบบอลถ้วย ทำให้พวกเขา ต้องเน้นเกมนี้เป็นพิเศษ และพวกเขายังไม่เคยแพ้เจ้าบ้านจากสนามแห่งนี้มา ห้า นัดแล้วด้วย